ดีครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าบทความนี้เป็นบทความที่ แหมทันยุคกับ สถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับคำว่า disease เนี่ยมีหลายความหมายนะครับแปลว่าเชื้อโรคก็ได้หรือว่า โรคภัยไข้เจ็บก็ได้ ซึ่งเชื้อโรคที่เราเผชิญอยู่ในตอนนี้ก็คือโรค จากไวรัสโควิด -19 นะครับโควิด -19 นะครับ แต่ทีนี้ในบทความนี้ยังไม่ได้โฟกัสถึงตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวจะมีใน EP ถัดไปนะครับ อันนี้จะพูดถึงเชื้อโรคทั่วๆไปก่อนนะครับ เขาบอกว่า there are two types there are two types สังเกตนะครับ types เติม s นะครับ หาที่ชี้นะครับ นั่นก็คือช้อน นั่นก็คือช้อน There are two types types เติม s นะ of disease disease เชื้อโรคนะ มีอะไรบ้างครับ transmittable transmittable and non transmittable ก็คือโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อคำว่า non เนี่ยหมายถึงไม่นะ โรคไม่ติดต่อ ทีนี้มาดู diseasable บ้างว่ามีอะไรบ้าง diseasable อย่างเช่น such as โรคติดต่อ อย่างเมื่อก่อนก็จะมี ไข้หวัดนะครับ ไข้หวัด อันนี้คือไข้หวัดธรรมดานะครับ ไม่ใช่โควิด sickness sickness AIDS หรือ HIV นะครับ AIDS and malaria and malaria ส่วน non transmittable นะครับ ก็คือโรคไม่ติดต่อได้แก่อะไรบ้างครับ such as heart attack heart attack heart หัวใจ attack โจมตี แต่เราจะไม่แปลว่าโจมตีทางหัวใจนั่นก็คือโรคหัวใจนั่นเอง cancer มะเร็งนะครับ and สุดท้ายก็คือ allergy allergy ภูมิแพ้นะครับ ยังไงฝากทุกๆคนนะครับ สวมหน้ากากสวมแมสด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว EP หน้าจะพูดคำศัพท์เกี่ยวกับโควิดนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ยังไง take care ดูแลตัวเองนะครับ Goodbye นะครับ บ๊ายบาย